พร้อมแล้วยกมือขึ้น ไปกันเลยตีมือกันก่อน ไปมา ทำไมน้องจะเก็บถึง คิด ให้ใครช่วยดี
นี่ว่า
อ๋อลูกเก็บถึงเหรอ ใส่กระเป๋าไว้มาที่คุณพี่เปิดให้ ยัดลงมาว้าว
เก็บดอกไม้ เอาดอกไม้ด้วยไหม เอาไปนี่ ไปนี่ เอาไปนี่
พี่ว่าถุงมันเล็กเกินไป
เอ้า
เอ้า ว้าว
ถึงไหมเอ่ย
ว้าว
ใส่กระเป๋า นมสิ
นม
ว้าว
ทางไหน
พี่เอาได้หมดเลยเหรอ ว้าวถุงมันเต็มแล้วมั้งเนี่ย มันพี่ถือให้ พี่ทำไมหนูเก่งจังเลย
หมดหรือยัง
หมดหรือยังคะ
โอ้ยเอา
อู้ถึงด้วย
เอ๊ะเก่งจัง
ว่าง
หมดหรือยังดูดีๆสิหมดหรือยัง
หมดหรือยังคะ
บอก
นั่นน่ะหมดหรือยัง
หมดหรือยังหาดๆ
หมดี หมดครับหนู
ไหนหาดีๆสิคะ
เดี๋ยวเราจะไปรับขนมที่หนูได้กัน โอเคไหม โอเคไหมคะ ไปกัน เอาออกมาเลยค่ะ หนึ่งอยู่ไหน
นี่ไง
หนึ่ง อันนี้คือหนึ่งนับสิหนึ่ง
น้ำนี่
อันนี้หนึ่ง
หนึ่ง
อันนี้สองถือไว้
สาม
สอง สาม สี่ ห้า หมดแล้ว
ว้าว มีเท่าไหร่คะ
ว้าว
นับให้ฟัง
จัง
แกะกันเลยเหรอ
หนึ่ง
หนูจะกินใช่ไหม
หนึ่ง สอง สามก่อน
สาม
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 สาม